อาการแบบไหนขึ้นภาพไหม ขึ้นอยู่นะพี่ เอาขึ้นภาพครับอาการ overclocking fail overclocking fail เดี๋ยวเรา บอก overclocking กดได้ไหมพี่
ได้นะ
กด F1 ไม่ได้ อ๋อ F1 เนาะ กด F1 ปุ๊บเข้า BIOS ครับ BIOS เลือกเข้า Hard Disk ดูว่าจะเข้า Windows ได้ไหม อ๋อเข้า Save Normally นะครับ เหมือน Windows 4 อ่ะ ก็เหมือน Windows อาการเกิดจากไฟดับใช่ไหมพี่
ไฟดับ
ไฟดับหลายครั้งแล้วก็เปิดไม่ค่อยติดนะครับ
แต่เมื่อวานตัวนี้มันจะ ติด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 
มันเข้าหน้านี้ไหมครับ หน้ามันผมไม่เข้าใช่ไหม เข้าปุ๊บ โอเคเข้ามาหน้าจอแล้วครับ password เลยนะพี่ ไฟก็ใช่
ไม่เป็น น่าจะหาย5141
พี่ลองใส่ดูไหม โอเคตอนนี้เข้า Windows ได้แล้วครับ
4 4 5
Enter พี่ Welcome แล้ว เดี๋ยวเช็คสภาพดูฮาร์ดดิสก์ให้ว่า มันเสียจากไฟดับด้วยหรือเปล่าแต่มันช้าๆไหม โอเคเข้าแล้ว มันเข้าไม่ถึงนี่เลยเนาะใช่ไหม
เมื่อวานไม่ถึง
ไม่ถึงเลยนะ มีอะไรเสียหายไหม โอเคเข้า Windows ได้แล้วครับ ก็เป็นกรณีศึกษานะครับ ติดต่อซ่อมคอมพิวเตอร์ก็ช่างเรียมคอม 0974175696 0974175696